เคยได้ยินเสียงกรีดร้องอันโหยหวนกันไหมครับ เสียงที่มันบาดลึกเข้าไปถึงจิตวิญญาณ เสียงที่ไม่ได้มาจากความเจ็บปวดของมนุษย์ แต่มันคือสารแห่งโชคชะตา การประกาศเตือนถึงความตายที่กำลังจะมาเยือน เสียงนี้ดังก้องกังวานมาจากดินแดนไอริชอันลี้ลับ วันนี้ในศาลานุกรมผี เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ Banshee หญิงพรายผู้ประกาศแห่งความตาย ตำนานที่ผูกพันกับสายเลือดโบราณ และเรื่องราวอันน่าขนลุกที่สืบทอดกันมาหลายศตวรรษ เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาดำดิ่งสู่เรื่องราวอันน่าทึ่ง และเสียงกรีดร้องที่จะทำให้คุณขนลุกไปพร้อมๆกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ศาลานุกรมผี พื้นที่สำหรับคนที่ชอบเรื่องราวลี้ลับ ตำนานภูตผีปีศาจ และความเชื่อแปลกๆทั่วโลก วันนี้เราจะไปเจาะลึกเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติ ที่ทั้งน่ากลัว และน่าสนใจในเวลาเดียวกัน มันไม่ใช่ปีศาจที่มาทำร้ายเราโดยตรง แต่มันคือผู้ประกาศแห่งโชคชะตา ผู้เฝ้าติดตามตระกูลเก่าแก่แห่งไอริช นั่นก็คือ Banshee หญิงพรายแห่งไอริช ตำนานของ Banshee ถือเป็นหนึ่งในตำนานที่โดดเด่นที่สุดของไอร์แลนด์ มีเรื่องเล่าขานมายาวนานหลายร้อยปี บางทีอาจจะเป็นพันปีด้วยซ้ำไปครับ และวันนี้ในศาลานุกรมผี เราจะมาทำความรู้จักกับเธอให้ลึกซึ้งถึงแก่นกันเลย ถ้าพร้อมแล้วไปทำความรู้จักกับ Banshee กันเลยครับ หลังจากที่เราทักทายและปูพื้นกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะดำดิ่งเข้าสู่โลกของ Banshee อย่างแท้จริงครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ต้นกำเนิดและชื่อของเธอก่อน ชื่อที่เราเรียกกันว่า Banshee เนี่ยนะครับ มันมาจากภาษาไอริชเกลิกโบราณว่าบีนชี คำว่าบีนนะครับ แปลว่าผู้หญิงหรือสตรี ส่วนคำว่าชีเนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าคำนี้มันมีความหมายได้หลายอย่าง ทั้งเนินดินที่อยู่ของภูตพราย หรือตัวภูตพรายเองที่เรียกกันว่าอีชี หรือดีนยาชี ดังนั้นชื่อเต็มๆของบีนชีจึงแปลว่า หญิงแห่งเนินพาย หรือหญิงพราย ซึ่งบ่งบอกชัดเจนเลยครับว่า Banshee ไม่ได้เป็นแค่วิญญาณของคนที่ตายไปแล้ว แต่มีความเชื่อมโยงกับโลกของภูตพรายโดยตรงครับ แล้วที่มาของตำนานนี้ล่ะมาจากไหน นักประวัติศาสตร์และนักคติชนวิทยาหลายท่านนะครับ เชื่อว่ารากฐานของแบนชีอาจย้อนกลับไปถึงยุคก่อนที่ศาสนาคริสต์จะเข้ามาในไอร์แลนด์เสียอีกครับ ในสมัยก่อนนั้น ชาวไอริชมีความเชื่อที่ซับซ้อนเกี่ยวกับโลกคู่ขนาน โลกของภูตพรายที่เรียกกันว่าชี ซึ่งอยู่ร่วมกับโลกมนุษย์ และแบนชีก็เป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อนี้ นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่เชื่อมโยงแบนชีกับประเพณีโบราณของไอร์แลนด์ที่เรียกว่าคีนนิ่งครับ คีนนิ่งคือประเพณีที่สตรีผู้เชี่ยวชาญด้านการขับร้อง จะถูกว่าจ้างให้มาร่ำไห้เสียงดังและโหยหวนในงานศพ เพื่อแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง และเป็นเกียรติแก่ผู้ตายครับ สตรีเหล่านี้เรียกว่า Keeners เสียงคร่ำครวญของพวกเธอทรงพลังและน่าประทับใจมาก เป็นไปได้ว่าภาพลักษณ์ของแบนชีที่ร้องไห้โหยหวนก่อนความตาย อาจได้รับอิทธิพลบางอย่างมาจากประเพณีคีนนิ่งนี้ครับ เมื่อเวลาผ่านไป โดยเฉพาะในยุคที่ไอร์แลนด์เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและวัฒนธรรม ตำนานของแบนชีก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนบ้าง จากหญิงพรายผู้ประกาศข่าว อาจถูกมองว่าเป็นวิญญาณที่น่ากลัวขึ้น หรือบางครั้งก็ถูกเชื่อมโยงกับสิ่งชั่วร้าย แต่แก่นกลางของการเป็นผู้ประกาศความตายก็ยังคงอยู่ครับ ตำนานเหล่านี้ถูกบันทึกไว้ในงานรวมคติชนไอริชหลายเล่มในยุคหลัง ทำให้เราได้ศึกษาเรื่องราวของเธอมาจนถึงทุกวันนี้ คราวนี้มาถึงสิ่งที่หลายคนอยากรู้ครับ บานชีมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร สิ่งที่น่าทึ่งมากๆคือ บานชีไม่ได้มีรูปลักษณ์เดียวที่ตายตัวครับ เรื่องเล่าแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องถิ่น แต่ละเรื่องเล่าทำให้เราเห็นภาพของแบนชีที่หลากหลายมากๆครับ ภาพแรกที่หลายคนนึกถึงคือ หญิงชราผู้โหยหวนครับ เธอจะปรากฏในรูปของหญิงสาวสูงอายุ ผมยาวสีเทาหรือสีขาวรุงรัง ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาแดงก่ำราวกับร้องไห้มาตลอดกาล สวมเสื้อผ้าขาดขาด สีขาว สีเทา หรือบางทีก็เป็นเหมือนผ้าห่อศพ ภาพลักษณ์นี้เน้นย้ำถึงความโศกเศร้าและความน่ากลัวครับ แต่ในบางตำนานกลับเล่าว่าแบนชีปรากฏในรูปของหญิงสาวที่งดงามมากราวกับนางฟ้า สวมชุดสีขาวหรือสีเขียว ซึ่งเป็นสีที่มักเกี่ยวข้องกับภูตพราย รูปลักษณ์นี้อาจเชื่อมโยงกับรากเหง้าดั้งเดิมของเธอในฐานะผู้พรายชั้นสูงครับ แสดงให้เห็นว่าแม้ว่าเธอจะนำข่าวร้ายมา แต่เธอก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของโลกแห่งความงดงามของชี และยังมีอีกลักษณะที่น่าขนลุกไม่แพ้กัน คือการปรากฏในรูปของหญิงซักผ้า ในตำนานไอริชบางส่วน และตำนานสกอตแลนด์ที่เรียกภูตพรายประเภทนี้ว่า Bean Nighe Banshee อาจปรากฏในรูปของหญิงที่กำลังนั่งซักผ้าที่เปื้อนเลือดในลำธารกลางดึกครับ เลือดบนผ้าก็คือเลือดของคนที่กำลังจะเสียชีวิต ผู้ที่เห็นหญิงซักผ้ากำลังซักผ้าของตนเอง ก็เท่ากับว่าเห็นลางบอกเหตุแห่งความตายของตนเองครับ และมักจะเห็นเธอหวีผมยาวของตัวเองด้วยหวีเงินหรือหวีทองอยู่เสมอ นอกจากรูปลักษณ์แล้ว การปรากฏตัวของแบนชีมักมีองค์ประกอบอื่นๆด้วยครับ เช่น การปรากฏตัวใกล้แหล่งน้ำ การปรากฏตัวในความมืดหรือยามค่ำคืน และแน่นอน เสียงหวีผมของเธอด้วยหวีเงินหรือหวีทอง ซึ่งบางเรื่องเล่าบอกว่า ถ้าใครเจอหวีนี้และเก็บได้ อาจมีโอกาสได้พูดคุยกับเธอ แต่มันก็เป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆครับ แต่ไม่ว่ารูปลักษณ์จะเป็นอย่างไร สิ่งที่ทำให้บานชีถูกจดจำและน่าหวาดกลัวที่สุดก็คือ เสียงร้องของเธอครับ เสียงร้องไห้หรือกรีดร้องของแบนชี คือหัวใจของตำนานนี้เลย เสียงนี้ถูกเรียกว่าคีน เหมือนกับชื่อประเพณีคร่ำครวญนั่นแหละ เป็นเสียงที่โหยหวน น่าขนลุก และมีความทรงพลังเหนือธรรมชาติ สามารถได้ยินจากระยะไกล และสร้างความรู้สึกหวาดกลัว เศร้าโศก แก่ผู้ที่ได้ยินอย่างรุนแรง หน้าที่หลักของเสียงนี้ก็คือ การประกาศว่าสมาชิกคนหนึ่งของตระกูลกำลังจะเสียชีวิตครับ ไม่ว่าผู้นั้นจะอยู่ที่บ้านในไอร์แลนด์ หรือเดินทางไปไกลถึงอีกซีกโลก แบนชีจะส่งเสียงเพื่อเตือนครอบครัว เตรียมพร้อมรับมือกับข่าวร้าย เสียงนี้มักจะได้ยินก่อนการที่ข่าวเสียชีวิตจริงๆ จะเดินมาถึงเสียอีกครับ ระดับความดังและความโหยหวนของเสียงแบนชีก็อาจจะแตกต่างกันไป บางเรื่องเล่าบอกว่า ถ้าเป็นบุคคลสำคัญหรือผู้นำตระกูลที่จะเสียชีวิต เสียงจะดังและทรงพลังอย่างยิ่ง แต่ถ้าเป็นสมาชิกที่อายุน้อยลง เสียงอาจจะเบาลงคล้ายเสียงร้องไห้ที่แผ่วเบา และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ผลกระทบต่อผู้ที่ได้ยินครับ ผู้ที่ได้ยินเสียงบัญชี มักจะรู้สึกหนาวสะท้านไปทั้งตัว ความกลัวเข้าเกาะกลุ่ม บางคนถึงกับเป็นไข้หรือเสียสติไปเลยก็มี เสียงนี้มีพลังทางอารมณ์สูงมากครับ สามารถกระตุ้นความรู้สึกโศกเศร้าอย่างรุนแรงได้ทันทีที่ได้ยินเสียง สิ่งที่ต้องเน้นย้ำก็คือ แบนชีไม่ได้เป็นผู้ที่ทำให้เกิดความตายนะครับ หน้าที่ของเธอนั้นก็คือการประกาศหรือการแจ้งเตือนถึงความตายที่กำลังจะมาเยือนเท่านั้น เธอไม่ใช่ยมทูตผู้มาเอาชีวิต แต่เป็นผู้ส่งสาร ผู้เฝ้ารอคอยอยู่เสมอ คอยสังเกตการชีวิตของสมาชิกในตระกูลที่เธอผูกพัน และจะปรากฏตัวก็ต่อเมื่อมีสมาชิกคนใดคนหนึ่งกำลังจะจากไป พูดถึงตระกูลที่ผูกพันแล้ว แบนชี มักถูกเล่าว่าติดตามตระกูลชาวไอริชโบราณที่มีเชื้อสายเกลิกบริสุทธิ์ครับ โดยเฉพาะตระกูลขุนนางเก่าแก่ ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานในไอร์แลนด์ ชื่อตระกูลที่มักถูกกล่าวถึงได้แก่ ตระกูลโอนิล โอไบรอัน คาวานัก โอเกรดี้ ไลอัน และอื่นๆอีกมากมายครับ การมีแบนชีประจำตระกูล จึงอาจถูกมองได้ทั้งในแง่ของเกียรติยศ และความน่าสะพรึงกลัวในเวลาเดียวกัน มันแสดงถึงความผูกพันทางสายเลือด และประวัติศาสตร์อันเก่าแก่ สิ่งสำคัญคือต้องแยกแบนชีออกจากภูตพรายประเภทอื่นในตำนานไอริช เช่น เลพริคอน ภูตตัวเล็กๆที่เกี่ยวข้องกับทองคำ หรือดูลาฮาน ภูตขี่ม้าหัวขาด ซึ่งเป็นลางบอกเหตุแห่งความตายเช่นกัน แต่มีลักษณะเป็นปีศาจที่น่ากลัวไม่ใช่หญิงพราย แม้จะมีความคล้ายคลึงกับบีนไนท์หญิงซักผ้าของสกอตแลนด์ แต่แบนชีของไอริชมักจะเน้นที่เสียงร้องเป็นหลักครับ เมื่อมองในเชิงสัญลักษณ์ แบนชีเป็นมากกว่าแค่ผีร้องไห้ เธอเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายและโชคชะตา การปรากฏตัวของเธอเตือนถึงความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือความตาย เธอเป็นสัญลักษณ์แห่งความเศร้าโศกและการคร่ำครวญ เสียงของเธอสะท้อนถึงความเจ็บปวดที่มาพร้อมกับความสูญเสีย เธอเป็นสัญลักษณ์แห่งการเชื่อมโยงระหว่างภพ การที่เธอมาจากโลกของภูตพราย และมาประกาศความตายในโลกมนุษย์ แสดงถึงความเชื่อในกรณีการมีอยู่ของโลกอื่น และเธอยังเป็นสัญลักษณ์แห่งสายเลือดและมรดก การที่เธอผูกพันกับตระกูลโบราณ แสดงถึงความสำคัญของประวัติศาสตร์และบรรพบุรุษของตระกูลนั้น ในยุคปัจจุบัน แบนชียังคงมีชีวิตชีวาในวัฒนธรรมร่วมสมัย แต่บทบาทและลักษณะของเธอมักถูกปรับเปลี่ยนไปตามเวลา ในภาพยนตร์ โทรทัศน์ หรือวิดีโอเกม แบนชีมักถูกนำเสนอในฐานะสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวและเป็นอันตราย พลังเสียงของเธอถูกตีความใหม่ให้เป็นพลังทำลายล้างทางกายภาพ สามารถทำร้ายหรือฆ่าคนได้ รูปลักษณ์มักจะถูกทำให้ดูน่าเกลียดและน่ากลัวแบบปีศาจ บทบาทของเธอเปลี่ยนจากการเป็นแค่ผู้ประกาศข่าวร้าย กลายเป็นตัวละครที่มุ่งร้ายหรือเป็นภัยคุกคามโดยตรง เราจะเห็นแบนชีในซีรีส์อย่าง Teen Wolf หรือในเกมสยองขวัญหลายเกม ในวรรณกรรมแฟนตาซี เธอก็อาจจะปรากฏตัวเป็นศัตรูที่มีความสามารถพิเศษเกี่ยวกับเสียง หรือจัดอยู่ในกลุ่มสิ่งมีชีวิตแห่งความมืด การตีความใหม่เหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของตำนานแบนชี ที่สามารถนำมาใช้ได้หลากหลายรูปแบบในยุคสมัยใหม่ แม้ว่าบางครั้งมันจะแตกต่างจากต้นฉบับเดิมไปมากก็ตาม และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้รวบรวมมาเกี่ยวกับแบนชีครับ เรื่องราวของหญิงพรายผู้มาพร้อมเสียงกรีดร้อง เสียงที่เตือนเราถึงความจริงอันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตำนานที่ผูกพันกับประวัติศาสตร์อันยาวนานของไอร์แลนด์ หวังว่าเสียงกรีดร้องโหยหวนของมันจะยังคงก้องอยู่ในโสตประสาท และทำให้ทุกท่านได้สัมผัสกับความลี้ลับ และความน่าสะพรึงกลัว ที่จะทำให้คุณมองความมืดในค่ำคืนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หากคุณชอบที่จะดำดิ่งสู่โลกแห่งความลี้ลับและตำนานสยองขวัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆที่ชอบเหมือนกันได้รับชม และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตาม Ghost ป่ะวะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ